ค่ะตอนนี้เรากำลังเตรียมงานนะคะ อันนี้ห้องหมามีค่ะ
ไม่เขาเลยบอก
พี่ๆก็มา ค่ะอยู่บนรถ
กระดุมขึ้นยังของไหวเขา
เจ้าของงานใส่เสื้อสีชมพูวันนี้โอ้
นี่เขาต้องได้ ปาดบ่ให้พี่ตู่ ตัวยุ่นจังได๋ล่ะพี่ อืมตัว
วันนี้เป็นท่านประธานของงาน
อันไปข้างเนี่ยหิวเข่าว
โบตาฮักแต่ว่า
หิวแล้วก็หิวแล้วนะ
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
จนร้องเพลงบ่ออกแม่ซ้อมเพลง
อาจจะระเวงมาออก
เดี๋ยวมาจังค่อยพักกันเอาเลย เอาพี่ตู่ได้แล้วทีมหนึ่งเนาะเดี๋ยวทีมนักดนตรี
สู้ๆนะคะ
<laughs> บอกพี่เฟิร์สกับพี่ชัดค่ะสู้ๆนะคะเพิ่นว่า
หาโมงเด้อชัชวี
<laughs> ฉันคือมาสาเทบูนั่นเอ้ย
เอา ตัวนั้นมีมีดบ่พี่เอาไปพาด้วยพี่ พากันเข้ามาจากโมงกัน เอามาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมแคนสวัสดีค่ะ
เอาให้พี่ตู่ไว้ห้องหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมงานนะคะ อันนี้ห้องหมามีค่ะ พี่ๆก็มา ค่ะอยู่บนรถ
กระดุมขึ้นยังของไหวเขา
เจ้าของงานใส่เสื้อสีชมพูวันนี้โอ้ โอ้ยวันนี้สีชมพูความรัก
บ่มีแนวเฉาะแล้วก็
เข้างานแล้วค่ะ
ยังไง
พ่อกำลังไหว้ ก็เตรียมของไหว้ค่ะ ค่ะเวลามาไหว้ค่ะ นี่ค่ะกำลังจัดของไหว้นะคะ เฮงๆปังๆเด้อคืนนี้ค่ะ เอาไว้เจอกันในกลุ่มปิดนะคะ ที่ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดก็รีบเข้ามานะคะ น้องหัดแกล